สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาลองมองดูนะครับในเรื่องของ structure of เอ็ม ไอ เอส นะครับหรือว่าระบบการประมวลผลของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ หรือว่าระบบการประมวลผลซอฟต์แวร์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยโดยเราจะเริ่มทำการปูพื้นฐานนะครับ ก่อนที่จะไปสู่ในเรื่องของสถาปัตยกรรมของ web service นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะมาทราบนิยามของระบบสารสนเทศนะครับ หรือว่า Information System นะครับ Information System สรุปได้สั้นๆ ง่ายๆ ว่าก็คือระบบนะครับที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลนะครับต้องประมวลผลข้อมูลเพื่อที่จะสร้างสารสนเทศ หรือว่าส่งผลลัพธ์นะครับหรือว่าส่งผลลัพธ์ของข้อมูล หรือว่าสารสนเทศไปให้ผู้ใช้งานได้ใช้นะครับ โดยที่ระบบสารสนเทศนะครับจะมีการสนับสนุนการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ การวางแผน การบริหารการควบคุมนะครับ หรือว่าการวิเคราะห์ หรือว่าติดตามผลของการดำเนินงานนะครับ อาจจะเป็นเว็บไซต์เล็ก ๆ หรือว่าอาจจะเป็นองค์กรเล็ก ๆ หรือว่าอาจจะเป็นองค์กรใหญ่ ๆ นะครับ ในปัจจุบัน Information System หรือว่าระบบการประมวลผลข้อมูลนะครับ ก็จะทำงานร่วมกับข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะ process นะครับให้ผู้ใช้งานได้ใช้นะครับ ในปัจจุบันครับก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับ Database นะครับ Procedure Operating Personnel นะครับ Input Output Medium and Message แล้วก็ Hardware นะครับคือองค์ประกอบพื้นฐานที่จะให้ Information System หรือว่าระบบการประมวลผลข้อมูล สามารถที่จะทำงานได้ครับ Database ก็จะใช้ในการเก็บข้อมูล Procedure ก็จะเป็นขั้นตอนรูปแบบในการประมวลผล Operating System ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้นะครับ Android iOS ระบบปฏิบัติการ Windows Mac โอ เอส นะครับ Input Output ก็คือข้อมูลที่จะส่งเข้าสู่การประมวลผล แล้วก็ข้อมูลผลลัพธ์ที่ได้ออกไปนะครับ อาจจะมี Message Media Medium ต่างๆนะครับ ฝั่งของฮาร์ดแวร์นะครับก็จะฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในการประมวลผลนะครับฮาร์ดแวร์ที่เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับซอฟต์แวร์นะครับนี่เป็นวงรอบหรือว่าส่วนประกอบของนี่เป็นส่วนประกอบของ Information System พื้นฐานนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะเริ่มทำความรู้จักกับ Information System ในรูปแบบต่างๆเพื่อที่ใช้ในการประมวลผล หรือว่าเป็นพื้นฐานในการที่จะนำเอาความรู้เหล่านี้ไปออกแบบโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ